สวัสดีค่ะ ribbon DIY สไตล์แม่หนิงนะคะ คลิปนี้เราจะมาพับดอกบัวตูมแบบนี้กันจ้า ต่อเนื่องจากดอกบัวทิพย์ที่เราทำไปคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ดอกบานแล้วคลิปนี้เราจะมาทำดอกตูมแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้มาจัดแจกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ มีริบบิ้นสีชมพูนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 24 นิ้ว 4 เส้นค่ะ แล้วก็มีริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัด 1 เส้นยาว 17 นิ้วนะคะ ก็จะมีกรรไกรแล้วก็มีลูกปัดด้วยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ ก็จะเริ่มจากขัดฐาน4เลยนะคะ เส้นที่1ตั้งขึ้นค่ะ เส้นที่2รองเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าช่องข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดลงมา แล้วทีนี้เราก็ล้วงเอาเส้นนี้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไปให้กระชับค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แบบนี้แล้วเราจะมาแยกริบบิ้นให้เป็นฐาน8นะคะ เริ่มจากคู่ข้างล่างก่อนนะคะ พาดขึ้นไปมุมขวาบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุน แล้วก็แยกพาดขึ้นไปมุมขวาบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุน พาดขึ้นไปมุมขวาบนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้เราก็ได้ฐาน8แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นเป็นลูกส้มกันค่ะ ก็หยิบริบบิ้นขึ้นมา4เส้นนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่1ตั้งขึ้นมา เส้นที่2วางทับเส้นที่1เส้นที่3วางทับเส้นที่2เส้นที่4วางทับเส้นที่3นะคะ ทีนี้เราก็จะได้ริบบิ้นข้างบน4เส้นแล้วนะคะ ข้างล่าง4เส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มด้วยการ วางเส้นข้างในสุดลง เอาเส้นนี้ขึ้นมา แทนนะคะ เส้นต่อไป เอาเส้นในสุดวางลง เอาเส้นนี้ขึ้นมาแทนที่นะคะ เอาเส้นในสุดวางลง เส้นนี้ขึ้นมาแทนค่ะ เส้นในสุดวางลงเส้นนี้ขึ้นมาแทนค่ะ ทีนี้เราก็จะมีริบบิ้นอยู่ข้างบน4เส้นข้างล่าง4เส้นโดยออกช่องของใครของมันแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมา สอด ทางนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะสอดเราก็จะวางริบบิ้นลง แบบนี้ให้เหลือ3เส้นในมือนะคะแล้วเราค่อยสอดค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะเส้นข้างในสุดเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้า ช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นที่2ถัดมา สอดผ่านเส้นที่1ไปโผล่ช่องที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่3เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอด ผ่านเส้นที่1เส้นที่2แล้วมาออก ช่องที่3ตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ นี่ก็พลิกกลับมา แล้วเราก็ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะวางพาด โดยนับจาก ทางซ้ายมือนะคะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราก็จะนับ1 2 3แล้วก็วางพาดลงไปค่ะ เส้นต่อมา จับเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็นับ1 2 3แล้วก็วางพาดเลยค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็นับ1 2 3ก็วางพาดค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยจ้ะ เส้นสุดท้ายแล้วก็ 1 2 3 แล้วก็วาง เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้น <coughs> เหลือริบบิ้น3เส้นนะคะ เราก็จะสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ก็ดึงให้เขา สูงสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะเริ่มเส้นนี้นะคะ สอดเข้าช่องที่1ตรงนี้ค่ะ เส้นถัดมานะคะ เราก็จะสอดเข้าเส้นที่1ไปโผล่ตรง เส้นที่2ตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่3นะคะ ก็จะสอดเข้า เส้นที่1เส้นที่2และไปโผล่ที่ ช่องของเส้นที่3นี้นะคะ ได้แบบนี้แปลว่าถูกต้องนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะกลับมาทางนี้ค่ะ เราก็จะดึง ให้กระชับนะคะ ดึงเบาๆให้กระชับ ดูริบบิ้นด้วยนะคะว่ามันบิดไหมนะคะ ถ้ามันบิดเราก็ จัดให้เขาเข้าที่ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บนะคะ โดยผ่าน3เส้น ทีนี้เราจะสอดทางขวามือนะคะ สอดหน้าเส้นตรงนี้เราพาดออกแบบนี้นะคะ โดยจะผ่าน1 2 3 เส้นนี้ค่ะ สอดตรงหน้าเส้นของเขาเองเลยนะคะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะดึงให้กระชับ นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะพลิกกลับมาทางนี้ค่ะ พลิกกลับมาทางนี้แล้วเราก็จะมาขึ้นดอกนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มจาก เส้นข้างหน้าเส้นนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ สอดลงตรงช่องข้างๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ ดึงแค่นี้พอนะคะ อย่าเพิ่งดึง ให้กระชับนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ เส้นถัดมาบนไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ โค้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สอดลง ในเส้นถัดมาแบบนี้ค่ะ ก็จะออกเรียงกัน แบบนี้นะคะ เส้นที่3ทำเหมือนเดิมเลยจ้า แล้วก็สอดแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เมื่อครบ8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเกรดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ แล้วก็อย่าดึงทีเดียวนะคะ ดึง2รอบ3รอบค่ะ ดอกเขาจะได้ไม่บิดนะคะ ค่อยๆดึงทำไปเรื่อยๆจนกว่า จะได้ตามที่เราพอใจนะคะ ประมาณนี้ ก็พอนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็จะพลิกกลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเก็บธรรมดาเลยค่ะ หน้าเส้นของตัวเองเลย แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะ ตัดออกไปได้เลยจ้า เมื่อเราตัดริบบิ้นออก หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสอดกลีบสีเขียวกันนะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้น สีเขียวยาว 17 นิ้ว 1 เส้นนะคะ เราก็จับเขา ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะสอดริบบิ้นเส้นสีเขียวเข้าไป ให้เขาข้าม 3 เส้นนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ
ออกไปซื้อไอ้กับเรื่องอะไร
แล้วทีนี้เราก็จะ ดึงริบบิ้นให้กลับมา ข้างหลังแบบนี้นะคะ ที่แรกอยู่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ บิดจับไปทางขวานะคะ
ก็ไปซื้อไอ้
นิ้วแม่มือข้างซ้ายนะคะ กดไว้ค่ะ แล้วทีนี้ก็ พับกลับมาทางนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอด ในเส้นของตัวเองเลยนะคะ สอดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะโผล่มาผ่าน3เส้นนะคะ 1 2 3กลีบที่1ได้แล้วค่ะ เขาก็จะมาโผล่ทางนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เปิดริบบิ้นไปทางขวา นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายนะคะ รีดเบาๆค่ะ แล้วก็กดไว้นะคะ แล้วก็ พับกลับไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็กดเบาๆค่ะ แล้วก็ สอด เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะมาโผล่ 1 2 3 3 เส้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ ได้กลีบที่2แล้วนะคะ เราก็จะวนมาทางนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็สอดลง สอดใต้เส้นนี้เลยนะคะ สอดใต้เลย แล้วก็จะมาโผล่ขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนเกินทิ้งไปค่ะ ดอกบัวตูมของเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้ใครมีลูกปัดนะคะ ก็ใช้ปืนกาวยิงแล้วเราก็ติดตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกบัวตูมของเรานะคะ เอาไว้ทำแจกันบัวในคลิปหน้านะคะ เรามาทำไปพร้อมกันนะคะค่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หนิงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรามาจัดแจกันบัวกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า